ย เอ้ย เอียอะไรพุ้น โอ้ย เอ้ย เอ้ย
ถืกหมู่บักใหญ่เลย
เอ้ย เดือด เอา
หัวเจ้าไปก่อนแล้ว
เอาแล้วครับ
หัวเจ้าไปก่อนหมู่ตัว
เอา บรรยากาศคือบ่พร้อมเพรียงปานใดเนาะวะ โอ้ย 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 เอ้ย เอียอะไรพุ้น โอ้ย เอ้ย เอ้ย
ถืกหมู่บักใหญ่เลย
เอ้ย เดือด เดือดนะพุ้น <laughs> เออ ปลายังไม่ขอนอยู่พุ้น เอาแล้วครับ โอ้ย พี่น้อง
อยู่พุ้น ปลาอยู่พุ้น
โอ้ย โอ้ย ปลากลุ่มเดียวครับพี่น้องอยู่พุ้น เออ
ของกูก็ถืกคือกันแหละเว้ย
เสไปไหนเส
ถืกอยู่ ถืกอยู่
ปลาดิสโก้อีกแล้วครับพี่น้อง ปลาดิสโก้ โอ้ย เป็นไงครับ เป็นจังได
โอ้ย ปลาบึก 100 ตัวมีแต่ส่ำขวดคาราบาว
รอลุ้นหม่องพุ้นครับ เอาขึ้นแล้ว ไหน เดี๋ยว โอ้ย พุ้นครับ โอ้ย เอ้ย แพพุ้นครับ แพฝั่งครับ ทางพุ้นตรงข้ามพุ้นครับพี่น้อง เอา ขึ้นได้บ่นั่น เอาขึ้นได้บ่นั่น โอ้ย เบิ่งติล่ะครับ เอาขึ้นบ่ได้อยู่ครับ เต็มเผาอะยะบ่นะครับ เอิด เอ้ย แบบใดนั่นครับ แบบใดนั่น
หาตัวช่วย ไม่มีใครช่วยนะครับผม ต้องช่วยตัวเองนะครับ
เอ้ย ตก ตก เอ้ย เอ้ย
เอาขึ้นมาได้เลยนั่น
โอ้ย พี่น้อง เยอะ เยอะอยู่ครับ กลุ่มเอาขึ้น เอาขึ้นบ่ได้ โอ้ย โดด โอ้ย ทางพี้ครับ ทางพี้น้ำกระจายอีกแล้วครับ โอ้ย เดือด เดือด แหนั่นเอาบ่ทันได้นะครับ โอ้ย โอ้ย โดด โอ้ย ขาด ขาดมุ่นเบิดแห เอ้ย โอ้ย มัน น่าจะเป็นปลาจีนนะครับพี่น้อง โอ้ยเต็ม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  ภาพมันจะไกลนะครับพี่น้องซูมไกลแห้งครับขามฟังไปเลยครับ
เหลื่อมๆนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องปลาทั้งนั้น
เอา โอ้
แถวนี้เหงาเลยเว้ย มามีอยู่ตัวหมู่เดียว
อันเฒ่าพ่อใหญ่นี่แล้วนั่งเมื่อยเลยแหม
เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
เออเพราะว่าเราขึ้นบ่ได้
กดทีละโต
ใช่
มันเอาขึ้นบ่ได้เด้
เป็นไงครับฟังลงสีฟังลงสีเป็นแบบใดนั่น
ไม้เด็ดไม้เด็ด
ค่อยปลดค่อยปลด
บาทเดียวเกือบ100 โลเว้ย
ไม้เด็ดหลังโลกสีเลย
บาทเดียวเต็มเผายาครับใส่ใหญ่พร้อม
ได้โต จ้าตุ้ยข่อยหมาน้ำเขาบ่นอนี่นอ
เอาขึ้นยังบ่ได้นะครับพี่น้องนั่น
กูเห็นแต่กองก้นแท้
โอ้ยเอาขึ้นมอนได้อยู่ครับ
โอ้จ้าตุ้ยไหนน้ำเขาอยู่นอนี่
สายหัวเลยครับพี่น้องสายหัวเลย เต็มแห้งโพด เต็มคาราเบลเลยครับ <laughs>
พ่อใหญ่อันนี้เราบังตุ้ยพุ่นเว้ย
โอ้
น่า บังก็อยู่แนม
ข่อยแนมบ่เห็นผัวข่อยเลย
โอ
ก็ไม่เห็น
้
เออได้แล้วตัวของตาได้แล้ว
เห็นอยู่
ได้
โอ้โหได้แล้วกำลังปลดอยู่นั่น
เห็น ก็เห็นอยู่
ถึงแล้วถึงแล้ว
สะท้อนแสงอยู่
ฝั่งนี้มีปลาไหม ฝั่งนี้ไม่มีเลยวะ
พี่บอลอยู่นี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 ่บอลอยู่นี่
เดี๋ยวก็มาร่วมกันนะ
นี่มันที่มานี่ที่นี่
มันสิหนีจากพุ่นแล้วมาพี่
เออสีหนีมาพี่ที่ว่างๆมองมามีคนหวานนี่นะ
นี่มันสิไก่มาหาพี่ละหมองมันบ่มีคนพี่แหละ แมน เห็นบ่นี่เราพูดหน่อยๆแล้วก็ยังได้อยู่นี่ปลา ปลาอีหยังพอหาด
โอ้พี่
ใช่
นี่ที่เราได้
ปลาก็พี่ห่มอยู่ฝั่งเดียวเนี่ย
ปลาจีนเหรอ
บ่ออีศบ ไปอีศบไปอีศบ
ด้านนี้ห่างครับพี่น้องด้านนี้ห่าง
ป้าอยู่ลงสี
ปลาไปขอนกันอยู่โรงสีกัน <laughs> โอ้ย
ปลาไปลอกกินห้ำ
สีมันเด็ดเสียข่อยบ่บ่ะ
โอ้เด็ดเด็ดของเราดีเด้อ
บอกว่าเสียกับข่อยจะคน
โอ้
สมแต่เรานอนเฝ้าอีหลี
ยพูด พูด ถือบังไงเลยครับอยู่บน
อ้าวสู่เขาจ้าตุ้ย
โอ้
โอ้ย
สู่เขา
ยนี่
เอาโทรศัพท์ตัวไปไหนเลยบ่
มาตกอีกหน่อยเดียวกูก็ฮอดแล้วเว้ยมันตกบ่ถึก
จ้าตุ้ยห้าวแหแล้วแหคือซอกเตรียมโต
สั่นอยู่ดีๆแดก
โอ้นี่ครับแหขาวแพขาวนี่ครับ
แหเหลืองแหเหลือง
รุ่นปลาใหญ่บ่นี่
ไป 3 2 1 ไป
บ่ไป บ่ไป
ดวดดวดแหฉีกยอมเลย
ปลาบึกมีไซส์สัมผวดคาราบาวนี่
เอาขึ้นแล้วครับ
นี่น่าจะโดนของใหญ่หรือเปล่านี่ครับลากเข้าฝั่งแล้วนะครับผม มาดูนะครับลากเข้าฝั่งแล้วนะครับผม
แหนี่มีลุ้นนี่แหนี่มีลุ้นนี่
แหนี้
เบิ่งแหนี่แหนี่
แหนี้เป็นอะไรแหนี้ได้อะไร
เป็นยังไงครับผม
แหนี้อีหยังครับ
เป็นยังไงนะครับผม
แหนี้เป็นอะไรครับแหนี่
นะครับผม
ถืออันไหนครับนั่น
อยู่ไหม
ได้ปะคะ
นะครับเห็นนิ่งๆนะครับแต่ใจยังเต้นอยู่นะครับผม
จนในลงแพร่ขึ้นฟังมันมีอะไรตรงนี้
เอายังไง
เอา งวกหน้างวกหลังแล้วครับ
เนี่ยหาหมูแล้ว
งวกหน้างวกหลังแล้ว
เห็นขาวๆอยู่ด้วยล่ะ
เอ็นเบอร์หยังเอ็นเบอร์หยังครับ50อัดเลยอัดเข้ามาเลย มันบ่ใหญ่หรอกครับอัดมาเลย มันบ่เกิน10 โลดอก
อาจารย์สั่งแล้วอัด
มาเลย
โอ้
อัดเลยบ่มีขาดบ่มีขาดอัดเข้ามา ปลาไซนี่มันบ่ใหญ่บ่ใหญ่ปานนั้นดอก
เอาเลยค่ะหอทางใหม่มานำ
มีกี่ตัวตัวเดียว
โอ้
จับเอาหางปลานะครับ
อยู่แล้วมันบ่ตามบ่ขาดดอก
จับหางเลยจับหางเลยโอเคเรียบร้อย
คะ
มันออก
โอ้แล้วว่าเราหลายโตอยู่แต่มันหลุดบ่พี่วัน
แมน
โอ้
เถือกไม่กระฟองนั่นเอา
ใหม่มาขวบเอา
โอ้ยบ่ได้ซอยได้พอเด้อ เอา คอย เอียละบุญ
ป้าจะขายบอกหนูเด้อ
เอา ปลาขึ้นมาแล้วครับตัวนี้ได้แล้วละไปพี่น้องไปทางพุ่นทางพุ่นหาเราใจทางพุ่นครับ ทางไหนล่ะ
โอ้ยคนเก่าเลย
เก่าสิตกแพ้เอาขึ้นมาท่านได้อยู่นี่
กระเล่าขึ้นได้โอ้ยใส่ล่ะ
คอยปวดที่เราโตอุ้ยหลุด
หลุดกับฟองบานเอา
ก็หลายๆแล้วก็เลยปล่อยไป
โอ้ นี่พ่อใหญ่นี่เป็นยังไงหนึ่งแต้มสามแต้ม
ยังโดดอยู่ฟางยังโดด
จำลองของเรานะครับมือโซ่
เป็นปลาจีนเลยเนาะ
ปลาจีน
ใสสวยนะครับ
เป็นไหนทีมงานเซียนแหวเป็นไหน ถือกอาญาน้ำเพิ่นว่า
บ่ท่านเห็นอยู่
โอ้ย
บ่ท่านเห็นอายาคือเขาอยู่
นี่ครับเซียนแหภาคอีสานครับแหขึ้นศอกแล้ว แหสามแล้วแม่นบ่เนี่ยคือแหสี่
เมื่อไป10 เทื่อแล้วบ่
บอกว่าเพื่อนหลาย
10 เทื่อมาดิ
มีบาทที่สามนี่ดิ
เอา
เอาเป็นไหนซ่อมปลาอยู่บ่ซ่อมบอนอยู่บ่ ไปแล้วครับโอ้
เอามาย่างล่ะแหสีเหลืองน่ะ
มาแก่เกียด
นี่นั่นแหมานี่นั่นเอามาแก่เกียด
บาทแรกเราซัดพีชเราได้ซัดมองข้างเรือน่ะ บาทแรก มันมีแต่คนเป็นคุณหมอแล้วก็มาหวาน